ตัวแม่ยุคใหม่ต้องรู้จักคำนี้นะคะคำว่า financialwellness หมอไม่ได้มานอกเรื่องนะคะ financialwellness คือการเงินของเราที่อยู่ในสภาพที่ดีสภาพ healthy นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถจัดการเรื่องเงินได้แน่นอนว่าเรื่องของสุขภาพเรื่องของความสวยความงามก็จะไม่สามารถจัดการได้ดีเช่นกัน วิธีการจัดการเงินง่ายๆนะคะ ของสาวๆที่อยากจะทั้งสวยและรวยไปพร้อมๆกัน เริ่มต้นนะคะของการจัดการการเงินก็คือต้องมีการทำงบบัญชีรายรับรายจ่าย รู้ว่าแต่ละเดือนเนี่ยเราใช้จ่ายไปกับอะไรบ้าง แล้วก็พยายามนะคะเลือกซื้อเฉพาะสิ่งที่เรียกว่าให้ความสุขกับเราได้จริงๆ ไม่ใช่ว่าตามกระแสตามเพื่อนนะคะ แล้วก็สิ่งนั้นเนี่ยเราคิดว่ามันคุ้มค่าจริงๆ2นะคะก็คือการลงทุนในความรู้ด้านการเงิน เวลาที่เราไม่รู้ว่าจะจัดการการเงินยังไงนะคะ แน่นอนก็จะทำให้เกิดความเครียด ความเครียดก็จะยิ่งทำให้หน้าแก่นะคะ ไม่สวยได้ ดังนั้นเนี่ยเราต้องจัดการการเงินให้ได้โดยการลงทุนในการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นวิธีการลงทุนหุ้นอสังหานะคะ การพัฒนาด้านการทำงาน และลงทุนในความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะ เพื่อให้สามารถทำมาหากินได้นะสุดท้ายนะคะก็คือการทำ ultimate saving หมายถึงว่าการที่เราตัดเงินออมนะคะก่อนที่จะใช้จ่าย